Ariel, don't!
แล้วเราก็ได้เห็นตัวละครเออร์ซูล่าของเมลิซาแมคคาที่ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Trailer Reaction นะครับดำเนินรายการโดยผมจีนวิวไฟเดอร์ครับ รายการที่เรามาพร้อมกับตัวอย่างหนังใหม่ล่าสุดที่น่าสนใจนะครับ เอามาพูดคุย เอามาสนทนากัน แล้วก็มาเอามา Reaction กันในรายการนี้นะครับ ไปดูพร้อมๆกันครับว่าในตัวอย่างแต่ละตัวอย่างเนี่ยมันมีรายละเอียดอะไรที่น่าพูดถึงบ้าง และวันนี้ผมมาพร้อมกับตัวอย่างเต็มฉบับแรกของหนังที่ผมว่าหลายคนอยากพูดถึงที่สุดเรื่องหนึ่งครับ ใช่ครับ ผมกำลังหมายถึงหนัง Disney Princess เรื่องใหม่ล่าสุด Little Mermaid นั่นเองครับ The Little Mermaid นะครับ คือหนังเรื่องแรกที่เปิดยุค Disney Renaissance หรือว่ายุครุ่งเรืองของแอนิเมชัน Disney ครับ ที่กินเวลาตั้งแต่ The Little Mermaid ปี พันเก้าร้อยแปดสิบเก้า จนถึง สิบ ปีหลังจากนั้นครับ ทาซานปี พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ ซึ่งเป็นช่วงเวลาปลายยุค แปดสิบ จนถึงยุค เก้าสิบ นะครับ เมื่อแผนกแอนิเมชันของ Disney กลับมามีชื่อเสียงอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากเงียบหายไปนานด้วยภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องและมากมายครับ โดยดนตรีประกอบของภาพยนตร์เรื่อง Little Mermaid เรื่องนี้นะครับ แต่งโดยอลันเมนเคนครับ แล้วก็เขียนโดย Howard Ashman ครับ ได้ สอง ออสการ์ครับ แล้วก็กลายเป็นบทเพลงที่โด่งดังมากๆ ไม่ว่าจะเป็น Under the Sea Part of Your World ที่ยังคงได้รับความนิยมมาจนถึงปัจจุบันครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ต้องบอกว่า Little Mermaid เนี่ยกับตัวละครเจ้าหญิงแอเรียลเนี่ยยังเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์คนแรกที่ถูกสร้างขึ้นมาเป็นฉบับภาพยนตร์แอนิเมชันโดยเฉพาะครับ นับตั้งแต่เจ้าหญิงออโรราใน Sleeping Beauty หรือว่าเจ้าหญิงนิทราโน่นเลยครับ ปี พันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ ซึ่งความนิยมในตัว Ariel Little Mermaid ของเรานะครับ ก็ช่วยเปิดให้แฟรนไชส์เจ้าหญิงดิสนีย์เนี่ยกลายเป็นเรื่องใหญ่ระดับโลกของเด็กๆทั่วโลกครับสำคัญที่สุดก็คือ The Little Mermaid ฉบับแอนิเมชันเนี่ยมันคือต้นกำเนิดสูตรเด็ดเคล็ดลับแบบดิสนีย์ครับ สูตรสำเร็จที่ทำให้ดิสนีย์ประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องเป็น สิบ ปี แล้วอยากจะกลับไปเป็นแบบนั้นอีกทีก็เป็นไม่ได้สักทีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้เพลงที่เพราะเทคนิคการเล่าเรื่องแบบภาพยนตร์ มีความตลก แล้วก็มีความดราม่าอยู่ในตัวครับ ซึ่งไอ้สูตรสำเร็จแบบดิสนีย์ที่ Little Mermaid เริ่มต้นเนี่ยไม่ได้มีอิทธิพลกับงานของดิสนีย์อย่างเดียวนะครับ แต่มีอิทธิพลต่อแอนิเมชันทั่วโลกหลังจากนั้นครับมาจนถึงปัจจุบันเลยครับ และ The Little Mermaid นะครับยังเป็นหนังเรื่องแรกของดิสนีย์ที่ใช้ ซี จี ไอ มาเป็นส่วนช่วยในการสร้างแอนิเมชันเรื่องนี้ครับ ดังนั้นที่เกริ่นมาทั้งหมดเนี่ยต้องบอกว่าเกริ่นมาเพื่อจะบอกว่า Little Mermaid ไม่ใช่เรื่องใหญ่เฉพาะสำหรับเราคนดูครับ แต่มันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับวงการภาพยนตร์ มันเป็นเรื่องใหญ่ของโลกภาพยนตร์ครับ และวันนี้การ์ตูนคลาสสิกเรื่องสำคัญของโลกอย่าง Little Mermaid กำลังจะกลายเป็นภาพยนตร์ Live Action อย่างเป็นทางการครับ ซึ่งเราก็เห็นแล้วตั้งแต่ต้นทาง ตั้งแต่มีการประกาศ casting แล้ว ยังไม่ต้องคอมเมนต์นะ รู้ดีว่า โอ้โห ดราม่ามาก ๆ นะครับ ทีเซอร์แรกที่ปล่อยออกมาหลายคนก็ไม่ค่อยเห็นด้วย ตัวอย่างเต็ม ๆ ของ The Little Mermaid จะออกมาเปลี่ยนใจใครหลายคนได้หรือไม่ Halle Bailey เหมาะสมกับการเป็นเจ้าหญิงแอเรียลผิวดำแบบที่เขาทำมาจริง ๆ หรือ ผมว่าตัวอย่างนี้ให้คำตอบได้ดังนั้น ผมยังไม่ได้ดูนะ เรามาดูตัวอย่าง The Little Mermaid ฉบับภาพยนตร์พร้อมๆกันครับ อุ้ย Abandon Ship โอ้โห โอ้ย อลังการโคตร <laughs> มาแล้ว นางเงือก ฮึบ ฉากทะเลเดี๋ยวนี้มันทำสวยมากนะครับ ไม่รู้อันไหนคอมอันไหนทะเลเลยอะ มาแล้ว เจ้าชายหล่อ <laughs> โอ้เฮียหางนางเงือกสวย
You broke the rules. You went to the above world.
A man was drowning.
คิงทริตัน
I had to save him.
คาเวีย บาเดม
This obsession with humans has to stop.
เฮ้ย work
I just want to know more about them.
ผมอยู่ในน้ำโคตรสวยเลยนะ
Poor child.
ร็อบมาเชล
I can help you.
เออร์ซูล่า
You can't live in that world unless you become a human yourself.
Is that even possible?
<laughs> It's what I live for.
มันดูผีๆดีนะ <laughs> ได้ขาแล้ว โอ้ฉันนี่สว ย
Something about you seems different. I can't quite figure it out.
นกนางนวล
She got legs, you idiot.
กับปู มันดูจริงไปนิดนะ <laughs> โอ้ Part of your world
Watching you'll
ผมว่าสวยนะ มาดูแบบ สมจริงสมจัง เสียง เสียง
He's a human. You're a mermaid.
But that doesn't make us enemies.
The Little Mermaid ดูดี ถ้าไม่มีอคตินะ <laughs> สั้นๆก่อนนะฮะ ก่อนจะไปพูดถึงรายละเอียดของตัวอย่างนะ คือถ้าเราไม่ติดว่าต้องขาวต้องขาวต้องขาวเนี่ย ไม่ติดเลยครับ ดูดีเหมาะสมทุกองศา <laughs> ไอ้รับมาแชลเก่ง แล้วหนังก็น่าสนใจมาก อ้าว เราไปดูรายละเอียดในตัวอย่างนะครับ ว่ามันมีจุดไหนน่าพูดถึงบ้างนะครับ ตัวอย่าง The Little Mermaid เปิดเรื่องมาด้วยการให้เราเห็นฉากเรือของเจ้าชายครับ ที่ดูยิ่งใหญ่เหมือนกับหนังแอคชั่นอะไรแบบนั้นเลยครับ โอ้โห ไฟไหม้เรือนี่ดูอลังการมากๆ และตามท้องเรื่องเลยครับ เราเห็นแอเรียลมาช่วยเจ้าชายเอาไว้ ตรงนี้เนี่ยคนชอบเยอะนะครับ กับฉากมวลน้ำขนาดใหญ่เหมือนที่เราดูในไททานิกนะครับ ตัวละครกำลังจะจมน้ำแบบเนี้ยเขาบอกว่าคนที่เป็นโรคกลัวทะเลหรือว่า thalassophobia เนี่ยรู้สึกเห็นแล้วแบบไม่ค่อยสบายใจเลยนะครับ มันดูทั้งสมจริงแล้วก็เวิ้งว้างน่ากลัว เป็นการถ่ายทอดความน่ากลัวของทะเลได้อย่างดีครับ ตัวหนังนำเสนอฉากทะเลฉากนี้นะครับ ฉากที่เจ้าชายประสบเหตุเรืออับปางเนี่ย ในมุมมองทะเลที่ดูน่ากลัว มืดดำลึกลับครับ ซึ่งดูในโรงหนังเนี่ยยิ่งเป็นจอ ไอแม็กซ์ เนี่ย มันน่าจะอลังการดีนะครับ หลังจากนั้นเราก็ได้เห็นเจ้าหญิงแอเรียลครับ
You broke the rules.
พร้อมกับนี่น่าจะเป็นครั้งแรกครับ ที่เราได้เห็นคาเวียร์บา เดมแบบเต็มๆในบท
A man was drowning. I had to save him.
คิงทริตันนะครับ ที่ดูน่าเกรงขาม ไม่ได้มาเวอร์ชั่นแบบเปลือยท่อนบนเหมือนในการ์ตูนที่เราคุ้นเคยครับ
I just want to know more about them.
ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นไอปลาโฟลเดอร์เพื่อนซี้ของแอเรียลนะครับ ซึ่งพากย์โดยดาราเด็กเจคอบเทมบลีนั่นเองครับ แล้วเราก็ได้เห็นตัวละครเออร์ซูล่าของเมลิซ่าแมคคาที่ที่เสกให้เจ้าหญิงแอเรียลกลายเป็นมีขาครับ แต่ต้องแลกกับอะไรบางอย่าง ซึ่งผมว่าเออร์ซูล่าฉบับนี้เนี่ยทำออกมาดู ยังมีความเป็นการ์ตูนอยู่ และมีความน่ากลัวในแบบที่เออร์ซูล่าควรจะมีแบบเต็มๆครับ ตรงนี้แอเรียลมีขาเรียบร้อยครับ พร้อมกับอีก สอง ตัวละครสำคัญครับ นกนางนวลพูดมาก พากย์โดยอควาฟิน่านะครับ แล้วก็ไอปูเซบาสเตียน ที่พากย์โดยเดวิดดิกนะครับ ตัวอย่างโชว์ฉากใต้ทะเลได้อย่างอลังการครับ เราได้เห็นแอเรียลพร้อมกับปลาหรือว่าหมู่มวลต่างๆในทะเลสีสันสวยงามในแบบของภาพยนตร์ musical ครับ มีตัวละครพี่ๆของแอเรียลมาให้ได้ดูด้วยนะครับ ถ้าดูจากดาราคือมากันทุกชาติครับ สแกนดิเนเวีย คนผิวดำ คนเอเชีย ส่วนพ่อที่เป็นชาเวียร์บาเดมเนี่ยก็เป็นสเปนครับ เรียกว่าไม่มีการยึดติดเรื่องสีผิวเชื้อชาติอะไรเลยทั้งสิ้นครับ โดยแน่นอนครับตัวอย่าง The Little Mermaid ก็ต้องปิดท้ายด้วยเพลง Part of Your World เพลงที่ดังที่สุดตลอดกาลเพลงหนึ่งไม่ใช่ของ Little Mermaid นะครับ ของดิสนีย์ครับ ร้องโดย Halle Bailey นางเอกของเรื่องที่รับบทเป็น Ariel นั่นเองครับ ซึ่งถือว่าเป็นท่าไม้ตายสำหรับตัวอย่างประเภท Live Action จากการ์ตูนดิสนีย์ยุคเรเนซองส์นะครับ ซึ่งในตัวอย่างเนี่ยถ้าปิดท้ายด้วยเพลงคลาสสิกของเรื่องแบบนี้เนี่ยมัน work ทุกที ซึ่งคราวนี้ก็เช่นเดียวกัน
Broke the rules.
ครับจากตัวอย่างเนี่ยต้องบอ
You went to the above world.
กว่า The Little Mermaid ฉบับ
A man was drowning. I had to save him.
ภาพยนตร์คนแสดง คราวนี้ดูเหมือนต้นฉบับแอนิเมชันพอสมควรนะครับ
This obsession with humans has
อาจจะมีจุดเล็กจุดน้อยที่แตกต่างไปบ้างนะครับ ดังนั้นต้องมาดูกันต่อไปครับว่าสุดท้ายตัวหนังแอนิเมชันกับตัวภาพยนตร์ฉบับนี้จะมีอะไรบิดหรือว่ามีอะไรปรับเปลี่ยนไปบ้างในภาพยนตร์เต็มๆนะครับ แต่ว่าผมว่าจากตัวอย่างนี้ถ้าเราไม่มีอคติจนเกินไป ผมว่าแฮร์รี่เบลลี่ ไม่เลวเลยครับ ออกมาดูใช้ได้เลยนะ หนังเต็มๆออกมาเป็นแบบไหนอย่างไร เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีก็แล้วกัน แต่เชื่อว่าก่อนจะได้ดูหนังเต็มๆ เดี๋ยวดิสนีย์น่าจะปล่อยตัวอย่างออกมาอีกสักหนึ่งตัวอย่าง หรือว่าปล่อยฉากต่างๆ ออกมาให้เราได้เห็นกันนะครับ
It's what I live for.
ซึ่งก่อนจะจากกันไปผมต้องบอกแบบนี้ครับว่าผมเองก็ผ่านดิสนีย์ยุคเรเนซองส์ที่เป็นดิสนีย์คลาสสิกมาในช่วงเวลานั้น แล้วก็ดูมันมาจะทุกเรื่องครับ สนุกทุกเรื่องสมบูรณ์แบบทุกเรื่อง แต่ไอฉบับแอนิเมชันหลายครั้งครับ ที่ดูตัวอย่างแล้วไม่ได้รู้สึกน่าสนใจอะไร ผมแทบจะไม่ได้ดูแบบเป็นจริงเป็นจังเลยนะครับ แต่สำหรับผมผมว่า The Little Mermaid ฉบับภาพยนตร์คราวนี้กับตัวอย่างที่ปล่อยออกมาแล้วเรา reaction กันไปเนี่ย เป็นตัวอย่างที่ดึงดูดครับ ดูแล้วรู้สึกอยากดู ดูแล้วรู้สึกว่าถ้าไปดูในโรงน่าจะสนุกมากนะ The Little Mermaid นะครับ ออกมาเป็นอย่างไร เดี๋ยวรอดูกันก็แล้วกัน ส่วนใครมีความเห็นอะไร เบาๆนิดหนึ่งนะ <laughs> เราชอบไม่เหมือนกันได้ ผมชอบมากๆ คุณไม่ชอบมากๆ ได้ คอมเมนต์ ให้เกียรติกัน ให้เกียรติเรา ให้เกียรติภาพยนตร์ ให้เกียรตินักแสดงด้วยนะครับ แสดงความเห็นกันได้นะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว คราวหน้าจะกลับมาพร้อมกับ reaction ตัวอย่างหนังเรื่องอะไร คอมเมนต์บอกกันไว้ด้านใต้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจีนวิวไฟเดอร์หยิบมา reaction คุยกันแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
He's a human. You're a mermaid.
But that doesn't make us enemies.